มนุษย์ สภาพความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนแปลง จนลืมวิถีชีวิตแห่งความเป็นไทย ความเป็นนักเกษตรกร อันเป็นกระดูกสันหลังของประเทศชาติ เช่นบรรพบุรุษหลายด้าน ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาชีวิต แนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน ถึงระดับ
การสมาคมผู้ปกครองนักเรียน ท่านแขกผู้มีเกียรติและน้องๆนักเรียนทำให้เห็นถึงความตั้งใจ และความมุ่งมั่นในการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และปลูกฝังเยาวชนให้ดำเนินชีวิต ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงความมั่นคง ความยั่งยืน การใช้วิถีชีวิตแบบไทย ในยุคที่โลกมีความเปลี่ยนแปลง รู้เท่าชีวิตในทางสายกลาง มีความพอประมาณ ความมีเหตุและผล มีระบบภูมิคุ้มกันในตัวเอง อาศัยความรู้ ความรอบคอบ มีจิตสำนึกในคุณธรรม จริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต อาจารย์ บุคลากร นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครอง ของโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชรมณีเขตเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้ความร่วมมือ ดำเนินการ สานต่อแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เป็นที่ประจักษ์ เกิดประโยชน์แก่สังคมชุมชนอย่างแท้จริง ขอ
เก่งมากนะครับ
ของพระองค์ท่าน
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย บอลปี
ว่าราชการจังหวัดกำลังมาในจุดที่2นะครับคือจุด สถานเพาะชำ เป็นโรงเรือนสำหรับอนุบาลต้นกล้า
นะคะหรือ
ตอนนี้นะครับนักเรียนก็สถานเพาะชำของเรานั้นนะครับ หรือว่าจุดที่อนุบาลต้นกล้าของเราก่อนที่จะนำลงไปปลูกนั้น มีผักพืชผักอะไรบ้างนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงของเรานี้ได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนแสงไฟเหมือนแสงพลุที่จุดไปเมื่อกี้นี้เองครับ
ใช่นะคะ และก็ยั่งยืนนะคะไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของเยาวชน และก็มุ่งไปสู่การพัฒนาชาติเช่นเดียวกันค่ะ
จะเห็นได้ว่าบริเวณในสวนเศรษฐกิจตรงนี้ร่มรื่นมากนะครับ ร่มรื่น
ค่ะ
เหมาะสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้และก็จุดพักผ่อน
เป็นแหล่งเรียนรู้ และสามารถให้นักเรียนนะคะได้ลงมา
พื้นที่ตามสภาพภูมิศาสตร์ ต้นไม้ที่มีอยู่แต่เดิมแล้วนะครับ แล้วก็มาปรับเอาตรงที่ เป็นป่ารกร้างนะครับ เพื่อที่จะให้ขยายอาณาเขต ขยายบริเวณของการจัดทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงออก
ราชดำริของพระองค์ท่านนะคะ ซึ่งอยาก
เลยครับ
ด้านซ้ายมือนะคะ จากเรือนเพาะชำจะเป็นผักสวนครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้มะเขือ นะคะ ซึ่งเป็นฝีมือของ
นักเรียนแต่ละเรือนนอนนะครับ
นักเรียนนะคะแต่ละเรือนนอนได้ช่วยกันลงมือปฏิบัติค่ะ และผลิตผลทั้งหมดนี้นะคะ
ผลผลิตของตัวเองไปนะครับ เพื่อเป็นทุนสำรองในเรื่องของการบริหารจัดการภายในเรือนนอนของตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
หรือ การนำไปบำรุงไม้ผลค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นอินทรีย์ที่ไม่มีโทษไม่มีพิษภัยกับ
กับสิ่งแวดล้อมนะคะรวมทั้งมนุษย์ทั้งหมดค่ะ
แวดล้อมนะครับ บริเวณกลางลำธารนะครับ โดยที่มีสะพานทอดข้ามระหว่างสองฟากนะครับ ระหว่างตะวันตกที่ฟากที่เป็นทางด้านตะวันออกอีกฟากที่เป็นทางด้านตะวันตกนะครับจะเห็นได้ว่าบรรยากาศและทิวทัศน์ตรงนี้สวยงามมากนะครับ
สำหรับบริเวณสองลำน้ำนะคะ ก็จะมีหญ้าแฝกนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในแนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน ที่ แก้ปัญหาในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมแต่ละปีนะคะ ของทางภาคเหนือ ซึ่งของเรานะคะ พื้นที่ของโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชรมณียเขต ก็เป็น พื้นที่สูงนะคะ ดังนั้น
ก็ เลยจำลองการสาธิตการทำฝายนะครับเพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นกับ
ใช่นะคะ
บริเวณจุดต่างๆ ที่กั้นฝายไว้แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ
มีเป็นพื้นที่ภูเขานะคะ แล้วก็มีแหล่งน้ำที่ไหลมาจากภูเขาเช่นเดียวกันค่ะ ขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะกำลังอยู่ในบริเวณกล้าพอเพียงเสบียงพอใช้ของเรานะคะ ซึ่งเป็นส่วนสาธิตการทำปุ๋ยชีวภาพ
บ้านพ่อพอเพียงนะครับ
บ้านพ่อพอเพียงนะคะ
ซึ่งสาธิตการจากบ้านของพ่อที่แบบอยู่แบบพอเพียงนะครับ ในสวนเศรษฐกิจ
เป็นการจำลองการใช้ชีวิตตามเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ โดยใช้คำที่เคยพูดไปแล้วเมื่อข้างต้น
พร้อมๆกับการ สร้างสวนเศรษฐกิจตัวนี้นะครับ
เยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราจะได้รู้นะคะว่าการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อยู่พออยู่พอกินตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านผู้ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินของเรานั้นเป็นอย่างไร
ตอนนี้นะครับนักเรียนก็ได้อธิบายในเรื่องของบ้านพอเพียงให้กับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้ฟังนะครับ ว่าความเป็นมาของบ้านพ่อพอเพียงเป็นอย่างไรนะครับ ครับที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับ
ค่ะที่อยู่อาศัยและก็เป็นเรื่องของโรงเก็บอุปกรณ์ต่างๆค่ะ อันนี้ก็คือแหล่งเรียนรู้ที่เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆค่ะ
หัวเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษา
84 พรรษาค่ะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
แต่ ละถังที่ปล่อยปลาลงไปนั้นนะครับ ก็จะประกอบด้วยปลาทั้งหมด 84 ตัวนะครับ
ค่ะ 84 ตัวนะคะ
ซึ่งเป็
ซึ่งถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ
นจำนวนเท่ากับ
จำนวน พรรษาหรืออายุพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ
พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทีนี้ในส่วนของการเลี้ยงปลาแบบผสมผสานเนี่ย เป็นการใช้ที่ดินบริเวณรอบๆบ่อปลาเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ได้การเลี้ยง เป็นจุดที่จะให้นักเรียนได้มาเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
ค่ะ
แล้วก็ในเป็นส่วนที่จะนำไปประกอบอาหารแล้วก็
ตอนนี้นะคะท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะได้หยุดแวะชมในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวค่ะ
แปลงสาธิตการปลูกผักสวนครัวนะที่ออกมานี้จะมีผลที่ เป็นลักษณะที่เขียวเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็งดงามแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า
เนื่องจากเราใช้ปุ๋ย
เราใช้ปุ๋ยและบางแปลงที่ยังไม่สมบูรณ์นั้น อาจจะเกิดจากการที่นักเรียนจำลองการสาธิตว่าการใช้ปุ๋ยชีวภาพกับการไม่ได้ใช้ปุ๋ยชีวภาพนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับ
ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ทำเรื่องในเรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์ได้นะคะณที่นี้นะคะไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับไอค่ะ
เลยใช่ไหมครับ พืชของเราที่ปลูกอยู่บริเวณนี้ก็จะมีผักบุ้งผักกวางตุ้งนะครับถั่วฝักยาวนะครับผักชีผัก
ซึ่งเด็กในสมัยปัจจุบันนะคะจะมีแค่ความรู้ไม่ได้ต้องมีสุนทรียะเพื่อพัฒนาในเรื่องของสมองด้วยนะคะ
ตอนนี้นะครับท่านรอง
สำหรับผักนะคะที่งามได้ขนาดนี้นะคะเพราะเราใช้ปุ๋ยชีวภาพของเราเองค่ะ ปลอดสารพิษนะคะ
ซึ่งเราจะปุ๋ยชีวภาพนิวัฒน์ ลิมวรรณทะได้ตัด กวางตุ้งเพื่อเป็นปฐมฤกษ์แล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
วันนี้นะคะเป็นโอกาสอันเป็นมงคลเป็นวาระอันเป็นมหามงคลนะคะ ท้องฟ้าฟ้าฝนเป็นใจมากเลยนะคะ
ผักที่ได้ถือว่าเป็นผักที่มี
แขกผู้มีเกียรตินะคะจะเห็นว่า ต้นคล้ายๆสตอนะคะต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ผลของเราเห็นนะคะแต่ไม่เคยรับประทานเช่นกันค่ะ
รสชาติดีทีเดียวเมื่อนำไปประกอบอาหารนะครับเราจะเห็นได้ว่าบริเวณที่เป็น บ่อปลาอยู่นะครับ
สูงนะคะ เราจะปลูกแบบธรรมชาตินะคะ วิธีการปลูกนะคะ
จะใช้วิธีการที่จะใช้ไม้แหลมๆนะครับทำหลุมเพื่อที่จะหยอดเมล็ดข้าวนะครับเมล็ดต่างๆนะครับอันนี้ได้ความร่วมมือใช่ครับโดยวิธีการหยอดเมล็ดใช่ครับ
เป็นภูมิกับคนรุ่นก่อนค่ะ
ประมาณเดือนมีนาเมษามีนาประมาณนี้นะครับ
สำหรับข้าวนะคะที่ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเห็นนะคะก็คือข้าวพื้นเมืองนะคะที่จะปลูกในที่ที่สูงนะคะพันธุ์ข้าวไร่เลยนะคะ
เป็นข้าวไร่ ครับ เขาขึ้นอยู่บนสวรรค์ตลอดนะครับจะไต่สวรรค์ตลอด
ใช่ค่ะตอนนี้ จะเห็นเหมือนกันนะคะว่าสูงตลอดเลย
นะครับ เราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วกว่าจะเป็นต้นข้าวที่ออกมาถึงในส่วนของการ จัดการบริหารทุกอย่างนะครับผู้บริหารของเรานะครับมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวไม่ว่าจะเป็นการ พลิกฟื้นให้ความสำคัญกับแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเราเป็นอย่างดีเลยครับ
รวมทั้งท่านคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะคะที่วันนี้ก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้นะคะท่านก็เป็นฟันเฟืองสำคัญในการให้กำลังใจเราและก็ขับเคลื่อนเดินหน้าไปกับเราไม่น้อยวิทยานะคะ
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พนมทวนโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรีโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ชัยนาทนะครับ